หนังผีของศรีสยามโปรดักชั่นนะครับที่ทุกคนจำ เรื่องแรกก็คือเรื่องกระสือสาวนะครับ แล้วเรื่องถัดมาที่จำได้ก็คือเรื่อง ผีหัวขาดนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับเรื่องอาจารย์โกย มี พี ดี โปรโมชั่น มาร่วมสร้างด้วยนะครับผู้กำกับยังเป็น แสงอาทิตย์นะครับ หนังเรื่องอาจารย์โกยเรื่องนี้นะครับเข้าฉายเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทยสามย่าน พาราเมาท์แล้วก็เพชรเอ็มพาย เป็นหนังที่ คนใน ยุคนั้นนะครับสี่สิบสี่ปีที่แล้วบอกว่าเป็นหนังที่ ตลกนะครับ แล้วก็ผีก็น่ากลัวนะครับคุณทูลก็ร้องเพลงไพเราะ คุณจารุณีก็ทั้งสวยทั้งแก่นแล้วก็ทั้งตลก ปลอมเป็นผีแบบนี้ก็ได้นะครับนะครับป๋าต๊อกนี่ก็ ตัวฮานะครับยิ่งจับคู่กับคุณรองขมูลคดี ยิ่งฮาไปใหญ่นะครับ หนังเรื่องอาจารย์โกยนั้นต้องดูให้จบเรื่องนะครับดูไปเรื่อยๆ ถึงจะสนุกนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอามาให้ดูในฉากที่เรียกว่าเป็นฉาก เป็นฉากผีนะครับ ผีของเรื่อง อาจารย์โกย จริงๆอาจารย์โกยนั้นเป็นอาจารย์กำมะลอนะครับไม่ได้มีวิชาอาคมที่แกร่งกล้า แต่อาศัยวิชา ที่มีอยู่บ้างนั้น หลอกลวงชาวบ้าน เมื่อถึงคราววันหนึ่งนะครับที่ การหลอกลวงนี่ถึงจุดอับตรงที่ว่าชาวบ้านเชื่อกันนะครับ แล้วก็ไปทำให้ผู้มีอิทธิพลในเรื่องก็คือเรื่องใบ้หวย หวยแล้วก็ถูกนะครับ ทางนั้นเชื่อว่าอาจารย์โกยคือเขาเรียกว่าสร้าง สร้างอะไรเอ่ย คือสร้างความเชื่อให้ เชื่อแล้วว่าอาจารย์โกยเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ มีเวทมนต์ในการปราบผีจริงๆนะครับ ฝ่ายผู้ร้ายก็คือคุณสุชาวพงษ์วิไลก็เลยต้องไปเอาอาจารย์ดีมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอาจารย์เขมร มาปราบอาจารย์โกย อาจารย์นั้นก็เป็นอาจารย์ปราบผีจริงๆนะครับอาจารย์โหมด ก็ปลุกเอาผีดิบนะครับขึ้นมา ก็คือ ผีดิบที่ อยู่ข้างๆคุณจารุณีนี่แหละครับเป็นผีดิบนี่ครับ ผีดิบหน้าเหมือนคุณสังทองนะครับ ในหนังเขาบอกว่าเห็นแบบนี้แต่กลิ่นเหม็น ส่วน คนที่เหมือนผีดิบอีกคนหนึ่งคนเมื่อสักครู่นั้นเป็นคนนะครับ เดี๋ยวลงกระไดมาอันนั้น มีกลิ่นเป็นมนุษย์ นี่ผีดิบนะครับสั่งขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดอาจารย์โกย พอผีดิบเจอคนซึ่งรูปร่างพิการ หนีครับนี่แหละครับเขาถึงบอกว่าอาจารย์โกยเป็นหนังผีแต่ว่า เป็นผีตลกนะครับแต่ว่าน่ากลัวก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าตลกอย่างเดียวก็ไม่เชิงเพราะว่า มันมีผีเข้ามาอยู่ด้วยแล้วก็ทำให้คนดูทั้งตลกทั้งกลัว ปนในตัวนะครับคุณลักษณ์อภิชาติเห็นไหมครับ ดึงแขนนึกว่าเป็นผีปลอมบังเอิญเจอผีจริงนะครับเห็นไหมสลับกันไปสลับกันมา ฉากผีที่จะอยู่ในหนังเรื่องอาจารย์โกยนั้นมีไม่กี่ฉากหรอกครับดูแล้วมีไม่กี่ฉาก วันนี้ที่นำมาใส่ท่านดูประมาณหกนาทีนี่ครบทุกฉากเลยนะครับที่เป็นฉากผีเพียงแต่ว่า ไม่ยาวเพราะว่าบางฉากนั้น เขาต้องปูมุกนิดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะมีการหลอกนี่แต่ว่าพอเราฉายแบบไม่มีเสียงนี่ มันจะเสียเวลานะครับ ดูอันนี้คนหลอกผีผีหลอกคนสุดท้ายผีก็วิ่งหนีอีกสงสารเจ้าผีตัวนี้นะครับหนีตลอดนะครับ และตอนท้ายนี่ครับมานอน นี่รองข้ามูลคดี นึกว่าอาจารย์ อาจารย์โกยอยู่ในโลงศพ พอจะหนีคว้ามือ โอ้ย หลุดมาครึ่งมือครึ่งแขนอย่างนี้ถึงรู้ว่าผี <laughs> เรื่องนี้คุณรองข้อมูลคดีพากย์เสียงตัวเองนี่โคตรตลกเลยนะครับตลกมากเรื่องอาจารย์โกย นี่ครับ แล้วก็ เสียงออดอ้อนแหมน่าจะให้ฟังเสียงได้ <laughs> ผีก็ยิ้มนะครับแล้วก็หนี ไฮไลท์ของหนังจะอยู่ที่ ฉากจบครับที่นักเล่นมายากลอย่างคุณทูล คุณลักษณ์อภิชาติแล้วก็ อาจารย์โกยอาจารย์ อาจารย์ กำมะลอร่วมมือกันแสดงมายากลหลอกหมอผีโหมดที่เป็นหมอผีมีชื่อเสียงจากจังหวัดสุรินทร์ หมอผีนี่ถูกหลอกแบบเรียกว่า ถ้ารู้นี่โกรธเลยนะครับตัวเองอุตส่าห์ใช้คาถาอาคมจริงๆแต่ว่า คาถาอาคมนั้นต้องใช้กับภูตผีวิญญาณไม่ได้ใช้กับคน ที่ปลอมตัวมาก็เลยคิดว่าพวกนี้เป็น ผีที่ดุกว่าอาคมของตัวเองนะครับ เมื่อแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สู้จนหมดตักแล้วเขาเรียกว่าใช้วิชาที่มีอยู่ขนาดไหนข้าวสารเสกก็แล้วเวทมนต์คาถาก็แล้วนะครับ ยังไม่สามารถปราบผีที่อาจารย์โกยปลุกขึ้นมาได้หมอหมดก็เผ่นหนีไปนะครับ คนก็ขำด้วยตลกด้วยนะครับ นี่ครับหัวกะโหลกนี่ก็เป็นหัวกะโหลกที่ อยู่ในเรื่องของมายากลที่คุณถูกดูครับข้าวสารเสก ปกติถ้าเป็นผีจริงๆนี่โดนข้าวสารเสกจะร้องโอยไอ้นี่มันเป็นคนนะครับ <laughs> โดยคุณจารุณี เป็นผี เอาละครับนี่คือ รวมผี <laughs> กับคนที่แปลงเป็นผีที่อยู่ในหนังเรื่องอาจารย์โกยที่ ยุคนั้นสมัยนั้นสี่สิบสี่ปีที่แล้วคนดูแล้วดูแล้วชอบ แล้วอยากดูนะครับเพียงแต่ว่าเทปวิดีโอนี่ ออกให้เช่าแล้วก็หายเงียบไปนะครับเหลือชุดนี้ชุดเดียวแล้วครับที่ ผู้ที่เขาทำเก็บไว้ เอาไว้เพื่อที่จะฉายในช่องเคเบิลทีวีนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นฉายสักที วันนี้ผมเอามาตัดให้ดูเป็นสั้นๆก่อนนะครับ